สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงประมาณเดือนมีนานะครับมีนาเมษา ก็จะเป็นช่วงที่เราเรียกว่า High Season ของมันสำปะหลังนะครับ เป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกเยอะนะครับ ไม่ได้ออกเยอะตั้ง เฉพาะบริเวณประเทศไทยนะครับในขณะเดียวกัน มันฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็ออกเยอะเช่นเดียวกันโดยเฉพาะโซนทางด้านสปป.ลาวในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่ ที่มีการปลูกมันแล้วก็นำเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยในรอบปีนี้นะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ชายแดนไทยกัมพูชานะครับไม่มีการนำเข้าหรือว่าส่งออกสินค้านะครับทำให้มันสำปะหลังจาก กัมพูชาไม่สามารถที่จะเข้ามาในไทยได้ในช่วงนี้ แล้วก็ในช่วงประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีข่าวในเรื่องของการขาดแคลนวัตถุดิบหัวมันสดภายในประเทศนะครับ ทำให้ราคามันค่อนข้างจะขึ้นมาสูงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเนื่องจากราคาส่งออกก็ยังไม่ได้ ยืนอยู่เหนือ14 บาทนะครับราคาแป้งมัน13 บาทกว่าราคามันเส้นก็ยังอยู่แค่6 บาทกว่านะครับ แต่ว่าที่มันขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากของมีน้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญทุกปีที่ผ่านมานะครับพอช่วงเทศกาลที่มันออกเยอะ ก็จะมีเรื่องของ มัน การนำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับหลักๆก็คือ2ประเทศก็คือทางด้าน กัมพูชากับสปป.ลาวนะครับ สำหรับปีนี้น่าจะนำเข้าได้จากประเทศเดียวก็คือทางพี่น้องสปป.ลาว ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวนี้นะครับล่าสุดทางด้าน กระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการค่อนข้างจะเข้มข้นในเรื่องของการ ควบคุมการนำเข้ามันสำปะหลัง คุณภาพต่ำนะครับเพื่อป้องกัน มันราคาต่ำหรือว่ามันคุณภาพไม่ดีแล้วขายในราคาต่ำนะครับเข้ามาตีตลาดในไทยซึ่งจะส่งผลต่อ ราคาหัวมันสดที่พี่น้องเกษตรกร ในประเทศไทยขายได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวเรื่องนี้กัน สำหรับในส่วนของท่านผู้ชมที่สนใจฮอร์โมน เร่งการเจริญเติบโตนะครับช่วงนี้เหมาะสำหรับฉีดทางใบฉีดสารทางใบนะครับฉีดฮอร์โมนหรือว่าให้วิตามินเสริมพืชนะครับ ทางส.เกษตรวันหยุดมีโปรโมชั่นพิเศษราคาถูกจริงๆท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ บอกว่าราคาถูกไปมันจะดีไหมอยากให้เอาไปทดลองใช้ดูสักซองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ท่านที่กลับมาซื้ออีกก็จะเป็นคนที่เคยเอาไปทดลองใช้ตั้งแต่ซองละ99 บาทนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับราคาถูกจริงๆสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก่อนปีใหม่นะครับเราขยายถึงสิ้นปีนะครับโปรโมชั่น ปกติซองละ500 บาทนะครับมี1ซองเนี่ยสามารถที่จะฉีดพ่นได้ประมาณ 5-10 ไร่นะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่เพาะปลูกน้อยก็ฉีดได้7วันฉีดได้ครั้งหนึ่งจะเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับ ในส่วนของพืชก็สามารถฉีดได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อยเป็นยางพาราปาล์มน้ำมันข้าวฉีดได้หมดนะครับ โดยเฉพาะมันสำปะหลังหรืออ้อยถ้าฉีดในช่วงนี้ก็7วันจะเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับฉีดได้มันประมาณเดือนกว่าฉีดได้นะครับอ้อยประมาณ2เดือนนะครับก็ฉีดก็จะเห็นผลชัดเจน ราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสิ้น วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ข้างล่างนี้ย้ำว่าปกติซองละ500 บาทนะครับเอามาแจกจ่ายท่านผู้ชมไปทดลองใช้ซองละ149 บาทแล้วก็ส่วนใหญ่ ท่านที่เคยใช้แล้วก็จะกลับมาซื้ออีกเยอะนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นช่วงสิ้นปีเดือนสุดท้ายของปี68นะครับ5ซองเหลือ650 บาทหรือ10ซองเหลือ 1,200 บาทนะครับก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้เฉพาะสิ้นปีนี้เท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนะครับ ทีนี้มาดูหัวข้อข่าวประเด็นวันนี้นะครับที่สำคัญก็คือมีข้อมูลจากสื่อสารมวลชนทั้งมติชนและก็ไทย PBS นะครับ วันนี้พาดหัวข่าว ลุยคุมเข้มนะครับพาณิชย์สั่งยกระดับตรวจคุณภาพมันสำปะหลังนำเข้านะครับลั่น พร้อมลงดาบหากพบสินค้าไม่ได้มาตรฐานนะครับ ทางนี้ วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับคุณอารดาเฟื่องทอง คุณอารดาเฟื่องทองนะครับอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กรมได้ส่งชุดตรวจคุณภาพมันสำปะหลังที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านลงพื้นที่แล้วนะครับตามมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลัง ครั้งที่ 1/2568 นะครับซึ่งมีนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน พร้อมทั้งได้สั่งการให้ยกระดับนะครับสั่งการให้ยกระดับ ระดับการตรวจสอบคุณภาพมันสำปะหลังนำเข้าอย่างเข้มข้นนะครับโดยให้เจ้าหน้าที่คต.ประจำด่านศุลกากรสำคัญ4ด่านในเดือนธันวาคมถึงมีนาคม 2569 นะครับได้แก่ ด่านศุลกากรช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีด่านศุลกากรท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ด่านศุลกากรบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬด่านศุลกากรมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งก็เป็นด่านที่อยู่ติดกับสปป.ลาวนะครับ ในช่วงนี้ไทยเรานำเข้ามันสำปะหลังได้จากแค่4ด่านนี้เท่านั้นนะครับก็คือจากทางด้านเพื่อนบ้านสปป.ลาว ส่วนด่านอื่นไม่สามารถจะนำเข้าได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณด่านที่ติดกับชายแดน ประเทศกัมพูชาเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังไม่มีการเปิดให้ซื้อขายกันปกตินะครับ ที่สำคัญสถานการณ์สงครามยังไม่ได้สิ้นสุดนะครับยังคงมีการสู้รบกันอยู่ต่อเนื่องมาจะเข้าสู่วันที่15แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่มันจากทางด้าน ประเทศเพื่อนบ้านบ้านพี่เมืองน้องเรานะก็คือสปป.ลาวมันจากพี่น้องสปป.ลาวเท่านั้น ที่เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเมื่อเปรียบเทียบกับมันจากทางด้านกัมพูชาก็น่าจะเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ทำให้ปริมาณการนำเข้านี่หายไปเยอะเลย แล้วก็มีข่าวหนึ่งนะครับ ก็ตรงกันตรงนี้จากข้อมูลจากไทย PBS นะครับคุมเข้ม4ด่านนำเข้ามันสำปะหลัง ป้องเพื่อนบ้านลักลอบกระทบราคาภายในประเทศนะครับ คุมเข้ม4ด่านนำเข้า ซึ่ง4ด่านนำเข้าเมื่อกี้นี้ก็จะเป็น จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดเลยจังหวัดบึงกาฬและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยทั่วไปในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผลผลิตมันสำปะหลังภายในประเทศออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากนะครับ และจะมีการนำเข้ามันสำปะหลังที่ไม่ได้คุณภาพจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศ ซึ่งทางกรมการค้าต่างประเทศได้มีการจัดชุดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับ เพื่อสุ่มตรวจสอบคุณภาพมันสำปะหลังที่นำเข้าอย่างต่อเนื่องทุกปี ทั้งนี้หากตรวจพบว่ามีการนำเข้ามันสำปะหลังที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด กรมก็จะดำเนินการพักทะเบียนผู้นำเข้ารายดังกล่าว จนกว่าจะมีการปรับปรุงคุณภาพมันสำปะหลังให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนดนะครับจึงจะสามารถ ดำเนินการเข้ามาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทางภาครัฐนะครับ ได้ ออกมาเพื่อที่จะ รักษามันคุณภาพของประเทศไทยไว้ได้นะฮะไว้นะครับเนื่องจากถ้า เรานำเข้ามันจากประเทศเพื่อนบ้านคุณภาพไม่ดีแน่นอนครับมันคุณภาพไม่ดีราคาก็จะต่ำกว่ามันคุณภาพดีก็จะส่งผลทำให้เป็นการทุ่มตลาดราคาภายในประเทศนะครับ โดยสถานการณ์ล่าสุดของมันสำปะหลังช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ราคายังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่น่าจะเป็นที่น่าพอใจของ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันอยู่นะครับโดยสถานการณ์ราคาล่าสุดตอนนี้ ราคาสูงสุดยังอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ 30% ก็คือรับซื้ออยู่ที่3บาท25 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในขณะที่ 25% ราคาอยู่ที่2บาท75 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคานี้น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างจะ สูงเต็มแม็กแล้วนะครับเมื่อเทียบกับราคาที่ส่งออกในส่วนของแป้งมันนะครับ โดยราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังอัปเดตในช่วงนี้นะครับอัปเดตสัปดาห์ที่แล้วราคาส่งออกยังอยู่ที่ ถ้าเป็นข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนี่ยังอยู่ที่470เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ในขณะที่ราคาภายในประเทศยังอยู่ที่13บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัมอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลจากทางด้าน สมาคม การค้ามันสำปะหลังไทยก็ราคาส่งออกยังอยู่ที่450ถึง455เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีๆที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับก็ น่าจะเป็นผลดีต่อมันสำปะหลังในประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวนะครับมีข่าว สถาบันวิจัยบางที่นะครับศูนย์วิจัยบางแห่งก็วิเคราะห์ราคามันไปจนถึงปี 70 นะครับสถานการณ์ช่วงนี้ก็บอกตามตรงนะครับราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ถ้าดูระยะยาวนี่ยากเหมือนกันนะครับเนื่องจาก มีความผันผวนโดยเฉพาะปัจจัยในเรื่องของการนำเข้านะครับ แล้วก็พื้นที่เพาะปลูกซึ่งก็ ในฤดูกาลปี 68/69 เนี่ย พื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังหายไปเยอะนะครับพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังหายไปเยอะ พอหายไปเยอะก็จะส่งผลทำให้ ปริมาณมันออกน้อยแล้วก็ มีปัจจัยบวกเสริมเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของการนำเข้าที่ไม่สามารถจะนำเข้ามันจากทางด้านประเทศเพื่อนบ้านได้ ก็จะส่งผลทำให้ ผลผลิตภายในประเทศนะครับที่ออกสู่ท้องตลาดนี้ลดลง พอผลผลิต หรือว่าปริมาณของลดลงราคาก็ขึ้นก็เป็นไปตามกลไกการตลาดระยะสั้นภายในประเทศนะครับส่วนระยะยาวต้องพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะครับ ในภาพรวมการส่งออกก็ยังคงมีการขยายตัวต่อเนื่องอยู่ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วม ติดตามมาด้วยกันนะครับแล้วก็ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตร แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ